สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงจะพาเอาสกูตเตอร์นะคะ นี่เราเอาสกูตเตอร์มาด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวหนิงจะพาขับสกูตเตอร์ พาขับสกูตเตอร์แบบว่าเที่ยวรอบเมืองรอบเกาะ Åland นะคะเนาะสกูตเตอร์ของเราเราก็จะเอาไปด้วยทุกที่นะคะเนาะเพราะว่ามันพับได้จ้ะ เอาขึ้นเรือเอาขึ้นรถไปได้เลยนะจ๊ะนี่ก็มันก็จะสะดวกสบายนะคะ สะดวกสบายเรานะคะเนาะ นี่จ้าไปกันจ้า
นี่จ้าเราเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ใส่รถมาด้วยนะคะเนาะนี่จ้ามันก็จะมี ไอ้นี่นะคะ มันพับได้นะคะเนาะนี่จ้า รถพวกหนิงก็ใหญ่นะคะ คือมันใหญ่มันสามารถขนอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะคะเนาะ นี่จ้า เราก็ พับใส่รถมาเลยจ้านี่ง่าย ๆ ไปเที่ยวเมืองไหนเราก็เอาไปด้วยนะคะ คือง่าย ๆเลยนะคะเนาะ นี่จ้าคือมันจะพับได้เนาะ นี่มันสะดวกสบายสะดวกสบายจริง ๆนะคะเนาะ นี่เราก็พกไปด้วยนะคะเนาะ นี่จ้าทุกคนพวกหนิงก็ เอาสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาด้วยนะคะเนาะคือพวกหนิงเอามาจากบ้านเนาะก็คือใส่รถมาด้วยนะคะเนาะ นี่จ้าเราก็จะขับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ รอบเมืองนะคะเนาะก็คือ มันสะดวกสบายนะคะ มันสะดวกสบายมาก ๆเลยนะคะเนาะ สำหรับการที่แบบว่า เราไปที่นั่นที่นี่นะคะ โดยที่เรา ไม่ต้องเดินนะคะเนาะคือมันก็ไปได้เร็วนะคะเนาะ นี่จ้า มีสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ พวกหนิงก็เอาไปด้วยทุกที่นะคะเนาะคือมันพับใส่รถได้ ถ้าไปในเรือไปนอนตามเมืองต่างๆ พวกหนิงก็เอาใส่เรือไปด้วยนะคะเนาะ คือสะดวกสบายมากนะคะ คือดีต่อใจมากเลยนะคะ มีสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะเนาะเดี๋ยวถ้าไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวหนิงจะรีวิวคลิปที่ว่าหนิงไปซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะเนาะ หนิงก็ซื้อมานานแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวหนิงรีวิวให้ดูเนาะว่า มันเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเนาะนี่จ้าเราก็ ขับชมวิวชมเมืองนะคะ นี่ก็คือ เราก็ ขับเล่นไปเรื่อยๆนะคะเนาะคือมันสะดวกสบายแล้วมันไม่เหนื่อยด้วยนะคะเนาะสกูตเตอร์ไฟฟ้า ถ้าปั่นจักรยานมันก็เหนื่อยนะคะ อันนี้มันก็ไปได้เร็วนะคะเนาะนี่จ้า นี่ก็คือ เราก็ขับ รอบเมืองนะคะเนาะก็คือขับชมเมืองของเมือง Åland เลยนะคะเนาะคือ บรรยากาศเขาร่มรื่นมากเลยนะคะเนาะ นี่จ้าคือบรรยากาศร่มรื่นนะคะเนาะก็ จะขับ กินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะเนาะนี่จ้าก็ เป็นเมืองที่น่ามาเที่ยวมากเลยนะคะเนาะ นี่จ้ะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเนาะ นี่ก็คือ ไอ้นี่นะคะก็ เกาะ Åland นี่ก็คือจะอยู่ระหว่างกลาง สวีเดนและฟินแลนด์เนาะก็คือหนิงเคยบอกไปแล้วเนาะ นี่จ้ะก็คือ จะเป็นเกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่นะคะเนาะ ก็จะเป็นเกาะที่อยู่ ติดกับทะเลใหญ่นะคะเนาะก็จะมีเรือใหญ่วิ่งผ่านนะคะเนาะ คือเรือแต่ละลำที่จะวิ่งผ่านก็คือมีแต่เรือลำใหญ่ๆนะคะเนาะก็คือเป็นเรือสำราญนะคะเนาะ ก็จะ ผ่านมาแล้วก็อันนี้นะคะนี่จ้ามีเรือสำราญที่ว่าอยู่ข้างหน้านี่จ้ะ นี่เนาะก็จะเป็นเรือพวกนี้นะคะที่เขาจะผ่านมาผ่านไปนะคะเนาะ นี่จ้าแล้วก็ เรือต้องจอดนะคะเรือที่ว่าไปสวีเดนหรือว่าไปฟินแลนด์ต้องมาจอดที่นี่นะคะเนาะ ก็คือ จะมีผู้โดยสาร ไปโดยสารมานะคะเขาก็จะลงมาเที่ยวที่นี่นะคะเนาะก็คือ ต้องมาจอดที่นี่นะคะเนาะ นี่จ้าเรือลำนี้ก็จะเป็นเรือลำใหญ่นะคะเนาะ นี่จ้า เรือสำราญนะคะ ท่องเที่ยวนะคะเนาะ นี่ก็คือ เกาะ Åland ก็คนก็อาศัยอยู่ไม่ค่อยมากนะคะเนาะหนิงไม่แน่ใจนะคะเท่าที่หนิงอ่านไอ้นี่มาก็ คนอาศัยอยู่ประมาณ 30,000 กว่านะคะเนาะ ก็ไม่ถึงว่าเยอะนะคะเนาะ แต่หนิงก็ชอบนะคะเพราะว่ามันเงียบสงบดีนะคะเนาะ สะอาดสะอ้านนะคะเนาะ คือถ้าผู้คนไม่เยอะมันก็เงียบสงบแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะเนาะนี่จ้าก็คือ พวกหนิงก็ขับสกูตเตอร์รอบเมืองเลยนะคะเนาะก็คือสกูตเตอร์นี่ก็คือดีต่อใจมากเลยนะคะเนาะพวกหนิง ก็มีคนละคันนะคะกับสามีเวลาไปไหนเราก็จะได้ไปด้วยกันเนาะ นี่จ้า ก็คือ สามีแกก็แบบว่าถ้ามีเราก็ต้องมีคนละคันนะคะเนาะคือเราก็ ไปด้วยกันเราก็ขับไปด้วยกันนะคะเนาะ ถ้ามีคันเดียวมันก็ไปได้แค่คนเดียวอย่างนี้นะคะเนาะก็คือ ถ้าซื้อเราก็ซื้อทั้งสองคันนะคะเนาะ เราก็จะไปด้วยกันคือมันง่ายนะคะมันง่ายในการที่แบบว่า ไปตรงนั้นไปตรงนี้ง่ายมากเลยนะคะเนาะ นี่จ้าเกาะ Åland ก็จะมีเรือนะคะเรือต่างๆนะคะเนาะ เราก็ขับสกูตเตอร์รอบเมืองเลยจ้ะขับไป ชมตรงนั้นชมตรงนี้นะคะเนาะ ก็คือสะดวกสบายนะคะเนาะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ มีสกูตเตอร์ไฟฟ้านี่คือสะดวกสบายมากนะคะเนาะพวกหนิงก็จะพกไปด้วยทุกที่นะคะเนาะ ทุกที่ที่เราสามารถเอารถเอาเรือไปได้นะคะเนาะเราก็จะเอาไปด้วยนะคะเนาะ นี่จ้าคือมันสะดวกสบาย ถ้าไปเที่ยวแบบว่า ในเมืองในอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ขับสกูตเตอร์ รอบเมืองเลยนะคะเนาะ ก็สะดวกสบายก็ดีกว่าเดินเยอะนะคะเนาะ คือไปเมืองไหนเมืองไหนอย่างเงี้ย ปกติไปเที่ยวแต่ก่อนที่ไม่มีสกูตเตอร์ก็จะเดินนะคะเนาะ เดินกินเดินเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ พอมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าเราก็ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเที่ยวเลยจ้าถึงเวลาที่แบบว่า เราหิวเราก็แวะนะคะเนาะ แวะแล้วก็ไอ้นี่นะคะ แบบว่า อยากไปดื่มอยากไปกินข้าวไปอะไรอย่างนี้เราก็คือแวะนะคะ แวะกินแวะ ดื่มแวะเที่ยวแวะอะไรคือสะดวกสบายมากเลยนะคะเนาะ นี่จ้าพวกนี้ก็ไปเรื่อยๆนะคะคือแวะ เห็นตรงไหนที่น่าสนใจเราก็แวะเข้าไปชมนะคะเนาะ นี่จ้าก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้ามันก็จะไปได้ทุกที่นะคะเนาะ นี่จ้ามันก็คือ จะไปได้ทุกที่เลยนะคะเนาะ ก็คือ ไอ้นี่นะคะ นี่เนาะเดี๋ยวนิงจะพาไป ร้านอาหารไทยนะคะเนาะ ก็คือ พาไปแวะไปชมนะคะก็คือ พอมาถึงพอมาเห็นร้านอาหารไทยว่ามีร้านอาหารไทยก็หิวอาหารไทยขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนาะ นี่จ้าก็คือ เดี๋ยวสามีบอกว่าเดี๋ยวพาแวะร้านอาหารไทย นะคะเนาะก็คือ เราก็ไปนะคะ ก็คือเห็นร้านอาหารไทยก็จะตื่นเต้นนะคะเพราะว่า เราคนไทยเนาะคือเห็นอาหารไทยเราก็อยากกินอยากชิมอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ นี่จ้าก็จะมีร้านอาหารไทยนะคะเนาะ ที่นี่ก็คือถ้ามาเที่ยวเมืองนอกทุกวันนี้มันมีอาหารไทย แทบทุกเมืองเลยนะคะเนาะก็คือง่ายๆสบายๆนะคะเนาะ นี่จ้า ก็คือร้านอาหารไทยนะคะก็คือ เดี๋ยว พวกหนิงจะพาเข้าไปข้างในนะคะเนาะ นี่จะไปชมกันว่าหนิงจะได้กินอะไรนะคะเนาะก็คือเห็นร้านอาหารไทยก็หิวขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนาะจ้า
นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวนิ้งจะพามากินอาหารไทยจ้ะเกาะ Åland ก็มีร้านอาหารไทยนะคะนี่สกูตเตอร์เรา จอด นี่จ้าพี่น้องนิ้งก็อยู่ในร้านอาหารไทยเนาะพี่น้องเนาะรออาหารจ้านี่เนาะ ก็ วันนี้นิ้งก็ กินต้มยำกุ้ง กับข้าวสวยนะคะเนาะนี่จ้า รออาหารจ้า นี่จ้าพี่น้องบรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศในร้านก็ดีนะคะ นี่จ้า ร้านใหญ่
นี่จ้าหนิงก็กินต้มยำกุ้งนะคะเนาะ ต้มยำกุ้งกับข้าวสวยนะคะเนาะ ก็อันนี้นะคะ อร่อยอร่อยจ้า นี่จ้าคือสามีหนิงแกไม่กินนะคะ เพราะว่าแกอิ่มเนาะนี่จ้าหนิงก็กินคนเดียวนะคะเนาะกินเสร็จแล้วก็ ไปจ้าซิ่งนะคะ ซิ่งสกูตเตอร์ไฟฟ้าเราก็จะ ขับเล่นรอบเมืองไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้า คือสกูตเตอร์ไฟฟ้านี่คือดีต่อใจหนิงมากเลยนะคะเนาะหนิงชอบมากนะคะ สามีก็ชอบมากนะคะ มันสะดวกสบายนะคะเนาะ คือที่นี่นะคะ ถ้าเราขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าปั่นจักรยานหรือว่าเดินนะคะ ที่นี่ก็จะเหมือนฟินแลนด์เป๊ะทุกอย่างเลยนะคะ ในการขับรถนะคะ คือรถใหญ่เขาจะจอดให้เรานะคะเนาะ คือเรื่องความปลอดภัยนี่คือปลอดภัยมากเลยนะคะ เพราะว่ารถใหญ่ที่เขาวิ่งตามถนนเขาจะ ดูคนที่เดิน ดูคนที่ขับ ปั่นจักรยาน ดูคนที่ ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ถ้าเขาเห็นว่าเราจะข้ามถนนเขาจะจอดให้เลยนะคะ คือรถใหญ่จะจอดให้ทันทีเลยนะคะเนาะโดยที่เราไม่ต้อง ไอ้นี่นะคะ แต่เราก็ต้องระวังนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่ารถเขาเห็นเราไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ส่วนมากคนที่เขาขับรถคือเขาเห็นอยู่แล้วนะคะเนาะ ถ้าเขาเห็นเราวิ่งสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือปั่นจักรยานหรือเดินอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จอดให้เราอยู่แล้วนะคะ คือที่นี่มันก็จะปลอดภัยนะคะ เพราะว่าจราจรการขับรถนะคะ คือรถใหญ่ต้องจอดให้รถเล็กนะคะเนาะ คือเหมือนกันกับที่ฟินแลนด์นะคะ ถ้ามาฟินแลนด์นี่ ถ้าเราจะเดินข้ามถนนนี่รถจะจอดให้เลยจ้ะ แล้วก็พวกปั่นจักรยานสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ ความปลอดภัยค่ะ คือ ก็ เขาก็เน้นความปลอดภัยนะคะเนาะ คือคนขับรถที่นี่ก็คือกฎหมายของคนขับรถที่นี่เลยนะคะ คือ เขาจะไอ้นี่เลยนะคะ คือถ้าทางม้าลายนะคะ คือรถต้องจอดนะคะเนาะ นี่จะเห็นไหมเขาจอดให้หนิง คือเขาต้องจอดนะคะเนาะ คือ อันนี้นะคะ คือความปลอดภัยเราก็ไม่ต้องอันนั่นเลยนะคะ คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะเนาะ เพราะว่าคนขับรถที่นี่เขาก็รู้กฎจราจรนะคะเนาะ อย่างหนิงขับรถที่ฟินแลนด์ หนิงก็ต้องดูคนเดินดูจักรยานดูสกูตเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักเลยนะคะ คือเราต้องจอดให้เขานะคะเนาะ นี่จ้ารถที่ขับ ก็ต้องระวังต้องจอดให้คนเดินนะคะเนาะ หนิงชอบนะคะ คือเขาต้องจอดนะจ๊ะ ก็คือเนาะ นี่จ้าพวกเราก็ไปเรื่อยๆนะคะ ตามไอ้นี่นะคะ ตามเมืองเนาะ ตามเมืองบ้าง ตามไอ้นี่บ้างนะคะเนาะ ถนนสาธารณะบ้างนะคะเนาะ นี่จ้าก็ บรรยากาศเมืองนี้ก็ดีนะคะสำหรับหนิงหนิงก็ว่าดี บรรยากาศดีสะอาดสะอ้านนะคะเนาะ คือบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านนะคะเนาะ แล้วก็ผู้คนก็ไม่วุ่นวายด้วยนะคะ นี่จ้ะก็คือเงียบสงบนะคะเนาะ นี่เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ไปเรื่อยๆ แต่ว่าถนนที่นี่เขาจะมีถนนคนเดิน ถนนจักรยาน ถนนสกูตเตอร์ต่างหากนะคะเนาะ เราก็ไม่ได้ไปขับกับถนนรถใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทางม้าลายคือรถใหญ่ต้องจอดให้เรานะคะเนาะ นี่จ้า มันจะมีทางของแต่ละไอ้นี่ต่างหากนะคะเนาะ นี่เราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ พวกหนิงไปกินข้าว พวกหนิงไปช้อปปิ้งไปอะไรในเมืองนี้ พวกหนิงก็ขับสกูตเตอร์ไปนะคะเนาะ ไปชมสถานที่ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวหนิงพาชมเมืองนี้ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เราก็จะชม เดี๋ยวทำวิดีโอให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราไปชมอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ นี่จ้าบ้านเมืองเขาก็น่าอยู่นะคะ นี่สะอาดสะอ้านน่าอยู่จ้า นี่เนาะ นี่เราก็อันนี้นะคะ เราก็ระวังด้วยนะคะเนาะ นี่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะ นี่เนาะก็จะเป็นในเมืองเขานะคะ เขาก็ก่อสร้างบางสิ่งบางอย่างนะคะเนาะ นี่จ้ะ เราก็ขับไปเลยนะคะเนาะ เราก็ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้า ไปเรื่อยๆเลยนะคะเนาะ นี่จ้าก็ไอ้นี่นะคะ บรรยากาศดีๆนะคะเนาะ นี่ คือเมืองเกาะ Åland มันก็ไม่ใช่เมืองใหญ่มากนะคะเนาะ ก็คือถามว่าหนิงจำทางได้ไหมไปครั้งเดียวหนิงก็จำทางได้แล้วนะคะเนาะ ก็คือมันไม่ได้ใหญ่มาก คือเราสามารถจำทางได้เร็วมากเลยนะคะเนาะ นี่จ้าก็จะมีคนเดินมีอะไรอย่างนี้ค่ะ บ้านเมืองเขาก็สะอาดสะอ้านนะคะ บ้านเมืองเขาก็ยังใหม่อยู่นะคะเนาะ นี่ คือรถเขาก็อันนี้นะคะ วิ่งอย่างระมัดระวังนะคะ นี่จ้าหนิงจะไปทางนี้นะคะ คือรถบัสเขาก็จอดให้หนิงนะคะเนาะ นี่ รถสังเกตดูว่ารถจะจอดให้หนิงตลอดเลยนะคะ ถ้าเขาเห็นหนิงข้ามถนน นี่จ้าพอมาถึงโรงแรมเราก็เอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าเรามาใส่รถไว้นะคะเนาะนี่จ้าเราก็เก็บ เรียบร้อยนะคะเนาะ นี่จ้าเจอกันคลิปใหม่จ้าเดี๋ยวหนิงพาเที่ยวนะคะเนาะ เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video.